จากโจทย์ข้อใดเป็นกลไกที่ไม่ต้องใช้พลังงาน ข้อที่ 1 โซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ข้อที่ 2 Active Transport ข้อที่ 3 Facilitate Diffusion ข้อที่ 4 Couple Transport ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆ ทั้ง 4 กระบวนการนะครับ กระบวนการแรกนะครับ กระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะครับ อันนี้จะเป็นกระบวนการที่เริ่มต้นจากโซเดียมนะครับ โซเดียมไปจับกับโปรตีน ซึ่งเป็น transport โปรตีน แล้วก็จะได้ ATP ออกมานะครับ ให้พลังงานแก่โปรตีนทำให้โปรตีนเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างนะครับ แล้วก็ปล่อยโซเดียมเนี่ยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ออกไปนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ตัวโพแทสเซียมนี้นะครับ ก็จะเข้าจับกับโปรตีนเช่นเดียวกัน ทำให้โปรตีนเปลี่ยนรูปร่างอีกครั้งหนึ่ง ทำให้โพแทสเซียมนี้นะครับ ถูกปล่อยออกไปในเซลล์ แล้วโปรตีนก็จะกลับมีรูปร่างเดิมอีกนะครับ พร้อมที่จะเริ่มต้นกระบวนการใหม่ต่อไป อันนี้ก็คือกระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะครับ ซึ่งก็คือใช้พลังงาน ส่วนกระบวนการที่ 2 ครับ การลำเลียงแบบ Active Transport นะครับ Active Transport เป็นการแพร่ของสารโดยใช้โปรตีนนะครับ อันนี้คือโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์เป็นตัวพา แล้วก็ใช้พลังงานด้วยครับ นี่ก็คือ ATP นะครับ ATP ตัวย่อนี้นะครับ ชื่อเต็มก็คืออะดีโนซีนไตรฟอสเฟตนะครับ ซึ่งสามารถทำให้อนุภาคของสารจากบริเวณความเข้มข้นของสารน้อยนะครับ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์สู่บริเวณที่มีความเข้มข้นของสารที่มันมากกว่านั่นเองนะครับ จากสารน้อยไปยังที่มีความเข้มข้นสารมากกว่าโดยใช้ ATP เช่นเดียวกัน ส่วนกระบวนการแพร่แบบที่ 3 ก็คือ facilitate diffusion นะครับ การแพร่แบบ facilitate นะครับ จะเป็นการลำเลียงสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารสูงนะครับ ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารต่ำนั่นเอง แต่ต้องอาศัยตัวกลางครับ นี่ก็คือตัวกลางหรือ carrier นะครับในการแพร่ ซึ่งมักจะเป็นสารพวกโปรตีนที่มีโมเลกุลขนาดเล็ก เช่นพวกกรดอะมิโนพวกนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็จะพบได้ในเยื่อหุ้มเซลล์ รวมถึงพวกน้ำตาลกลูโคส พวกคาร์บอเนต ไบคาร์บอเนต พวกนี้นะครับ ซึ่งการแพร่แบบนี้จะใช้การเคลื่อนที่เป็นแบบ Browning ในการแพร่นะครับ การแพร่แบบ facilitate นี้นะครับ จะไม่มีการใช้พลังงานเลยนะครับ อีกอันนึงครับ อันสุดท้ายคือ co-transport นะครับ co-transport ก็หมายถึงการที่ carrier นะครับในตัวนำตัวพาเนี่ยบางชนิดต้องขนส่งสารชนิดหนึ่งพร้อมกับอีกสารชนิดอื่นนะครับ ก็คือขนส่งทีเดียวไปมากกว่า1นะครับ 2 เป็นต้นไปนะครับ โดยมีอัตราส่วนจำนวนโมเลกุลที่แน่นอนนะครับ ซึ่ง co-transport ก็มีการใช้ ATP เช่นเดียวกัน ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะครับ ที่เขาถามว่าข้อใดเป็นกลไกที่ไม่ต้องใช้พลังงาน ก็จะมี facilitate diffusion ข้อที่ 3 นะครับ ข้อเดียวเท่านั้นที่ไม่ใช้พลังงาน นอกนั้นนะครับ พวกโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม active transport แล้วก็ couple transport นะครับ ล้วนแล้วแต่ใช้พลังงานหรือมีการใช้ ATP ทั้งสิ้นครับ